เก้าบาท
เอา คุณเบลขึ้นราคาเรื่อยเว้ย
จ้ามื้อนี้มากินลาบอยู่ข้างสาเด้อจ้า กินกับลาบหมูจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเบิ่งเขาเจ้าอันงมบักหอยเนาะแม่นบักหอยบ่จ้า
แม่นอยู่
เดี๋ยวเฮาสิเบิ่ง
มันงมแบบลงให้เบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นสิงมหอยสู่เบิ่งจ้าแต่ว่าตอนนี้เพิ่มเหี่ยเพิ่มแห้งก่อนจ้า
อืม
โฟกัสมา บ่มีหม่องนาง
มึงวีต่อมอืมมึงวีต่อมัน
นั่งงานก็ได้
เป็นแผล
ว้า
มึงเอาลงไม่ไปล้าง
อืมอยากสั่งเหรอเอาล่ะหน่อยเด้ออ่ะ ล่ะหน่อยนะ นี่มันลูกตุ่งยี่ตุ่งคักหลาย ไอ้บักเกลือพูดนั่นนี่ได้กินน้อยๆได้ล่ะน้อยไงมันแก่
อืม
อืม
อันนี้ถั่วพูนะจ้าพี่น้องมากินกับลาบจ้า เก็บมาจากสวนเนี่ยละจ้า ถั่วพูไง
น่าหาเลย
แผล มาให้ลูก
มาก้อนตัวเอามา
อืม
ไม่เหี่ยว มันไม่โดนน้ำอ่ะ
อืม
แซ่บอ่ะปากข้ามยังไงเด้อ
อืม อืม
อะ พี่จะไปต้มกินที่บ้าน
เดี๋ยวเบเบ้ขอตัวกินก่อนนะจ้าผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกด
แม่
ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบเบ้ด้วยนะจ้า
กัดน้ำมันด้วย
อืม
อืมแกคนเก็บมาต้องถึงน้ำแล้วเนี่ย
อืมมันเหี่ยวอ่ะ
อืมยังไปเลย
แต่บ่ย่าน ซ่อนย่านย่านซ่อนโดนลิปสติก
อืม
การเก็บถั่วพูลูกเล็กๆที่ลูก
ครับ
อืม
อืม
เออมันแก่ไปว่ะ
ไหนว่าไม่เห็นเรา
มันอยู่ในบ้าน
อืมมันก็ไม่ได้หวี
โอเคอ่ะ
อืม
มันดูไงเก็บเก็บพวกไงน่ะ
อืมห้าม
อืมตะกี้งอดอ้วนอ้วนอ่อนอ้วนอืม
น้ำ
อืมอืม
จะกลับบ้านข้ามฝนเลย
อืม
แม่ครับ
ไปอยู่ก็กลับไปอยู่
แล้วคันแม่บ่ลงน้ำ แม่บ่ลงแล้ว หนูก็สิลงน้ำแผลก็สิเน่า
มาลงดอกไปลงดอกมันมาลงดอก
อืม เดี๋ยวได้ไปทายหอยมาเดี๋ยวเขามาทาย
ฮะ
มาเดี๋ยวเขามาทายหอย
เมื่อหน้าก็ได้
อืมเพราะว่าเดี๋ยวลงไปก็สิลงน้ำแผลน้ำขา
จ้า จ้า นี่นะคะมาทายหอย
ไม่ลงแล้ว
อืม
เมื่อนี้กินอันนี้อย่างเดียว
อืม
กินริมสา
เดี๋ยวพ่วงตั้งหลายเก็บมาพ่วงเดียวหนึ่ง
พอดิดบ่ได้
นี่ก็มีเนี่ย
อืม เดี๋ยวซ่อนถึงลิปสติกอ่ะ อืม ครับ
ถึงละอันไหนนั่นมันเนี่ย มาเตอร์ได้ละกัด
เนี่ยน้ำมาแล้ว
อืม
สิถือข้าวบ่ฮึ
นี่ก็ เพิ่นใส่มอเตอร์ไปอ้าวเพิ่นใส่มือนี่เองก็นี่แม่
ก็ถือว่า
เขาบ่ถือว่า
อืม ที่หกส่วน
อืม
นี่เลยล่ะ
แล่นหน้าแล่นหลัง อืมรุดแล้วค่ะ
อืม ยังไม่งั้น
เอาเมื่อเอง
ไว้
มันหลุด
ไม่เห็นไม่เกือบอ่ะ
บัว
ตอนเขาป้ากูละ
อืม แล้วบัวเมียกิ้งแล้วเกือบแล้วเมีย
อืม เผาแล้ว
ไอ้ลูกลูกอะไรทำไมลูกใหญ่จังสามลูกเลย
เก็บมะเขือพวงให้หน่อยเอาเก็บมะเขือถั่วพูให้หน่อยได้เลยลูกลูกเล็กๆอ่ะ
หาเจอยัง
อะไร
รองเท้า ไปไหน
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อืม
แบบ
ต้นยังเนี่ย
ไหน
เด็กตอนที่เธออยากถ่ายรูป
อืม
ไปหางลูกยุง
เดี๋ยวออกเมียเฮียนั่นเนาะ
เดี๋ยวถึงมันสูงๆอ่ะ
เรื่องดีมันค่อยมีแล้ว
ไปไหน หาร้ายหมด
อืมหาหมอ
อืม
คือยาวอย่างว่าอย่างคนที่มามา
โอ้โห ทุกคน
ว่าเป็นแต่ลงน้ำเด้อเนาะ
อืม
ถึงน้ำมาได้เลยล่ะ
อืม แล้วมันยังส่งข้าวสารมาปาง
จ้า
มันหลุดเฮ้ยตรงกลางก็หลุดหัวก๊อกหลุด ใบหัวละภาคมีถือว่าเก็บมากินกับ
ใบยี่หร่าต้นนั้นยังอยู่บ่ฮะ
อยู่
งามงามต้นนั่นน่ะ
ดอกไม้ไปวันหนึ่งให้งามนี่สถางทิ้งแล้ว
จ้า
เก็บใบอัน
ทุกคนจะถึงป่าขนาด
ข้าวมากินกับเนี่ย รูปใบหัวละภาคเนี่ยอันนี้มันกินคน
โอ้ใช่ มันนางมันลูกยาก
ฝน
อืม
จริงป่ะ โอ้โห
อืมมากินน้ำกันจ้าพี่น้อง
ลาบด้านไหน
นี่แหละ บอกมันเห็นหาย ไม่ต้องเปรี้ยวมาก
ตอบอีกแล้ว แม่เชื่อไหม
พันขาไปเลยกลับบ้านก่อนดูเดี๋ยวค่อยมาเล่น ให้แผลหายก่อน หอยเรายังมีอีกต่อไป อย่าลืมยังแผลที่ฝนเบิ่งอยู่นี่
มือต้องให้เบิ่ง
ไปทายเพิ่น
ทายจ้า
ทายอยู่สิ
ทายจะต้นจนจบแล้ว
มือนี่ไหม
<laughs> ตอนเนี้ย
คุณเตี้ยเอา
ด้วยหยังเห็นแต่เบเบ้
เนี่ย ร่วมเมืองบักหอยเนี่ย ไม่ร่วมหลายมือแกหอดมัน ขาบอน มันเห็นปลาลงไปปลาคอตรงนี้บอกเขาเถอะปลาคอตรง
เริ่มเป็นพงแล้ว
พี่เบี้ยกินเท่าไหร่แบบเดี๋ยวยายข้ามเดี๋ยวค่อย
จ้า
จะพี่เบี้ยไทยวัฒนธรรมให้
ขนาด มากจังสิล่ะ
เอาน้ำมาลูกให้ลูกก็ ลงหาให้ยายฝนเมืองถึงง่ายก่อน
จะได้ขายปะ
ไอ้ให้ได้สีไหม
เดี๋ยว
ใช่ป่ะ
อืมเดี๋ยวสิลงในอันที่สุดอันนั้นไหม อาร์ เอส วี แต่
อืม
ต้องบอกคอยต้องบอกคำเทศตรงนั้นเลย
เดี๋ยวจะเอาหมูฝอยไปลงอยู่
อืม
หกสิบเก้าบาท
เอา คุณเบลขึ้นราคาเลยเว้ย
ขึ้นรถแล้วน่ามากเลยเว้ย
วางกองหาสิบวางยังมาแรงกองหาสิบเก้า
อืม
มือนี้ยังมาแรงหกสิบเก้าอยู่แล้วอหย่างวะ
มื้ออื่นเจ็ดสิบห้าเนาะ
อยู่ในเจ้าของบ้านเพิ่นพูด
เตี้ย
แปดสิบกว่าปีเลยไม่ไว้แต่
สิบกว่า
อ๋ออาม่าไปเยี่ยมเขาแต่เรียกที่แต่
อืม
แล้วปลูกต้นอะไรบ้านนะ
ทำเสร็จแล้ว
โมแมนต้นนี้กัน
เจอมันก่อน
เออ
มาข้าอยู่ก็มาเป็นอะไรมานอนเล่นกันอยู่เนี่ย แล้วสิกลับบ้านมืออื่นอือฮึ
เดี๋ยว แล้วกลับแล้วต้องกักตัวแล้ว
เขาพูดว่าแล้วกลับดอก ว่ามีกล้องมันบ่ลูกมันกองก้นน่ะนะ
ได้จ้าเบเบ้ตัดได้อยู่ บ่ฮอดบ่ฮอด
ยาก
มันต้องไล่นี่นะลูก
เอา
ซื้อขากล่องคน
เมื่อกี้ยันเห็นหัวนมก็ได้ไปใส่เสียทางไหนมันโอ้ยเขาบ่
บ่ข่าวดอก
ใส่เสียตัวทางไหนมากกว่าลงหน้าไปเห็นหัวนมกันนี่นะ
โอ้ยใครก็ตอนลูกอยู่สวนอยู่เห็นดากเต็มๆมานะ
ดากมันเต็มเต็ม
ขอกิน
ฮะ
หมูหน่อย
เข้ามา
ขอกินหมู
สับน้ำเด็ดอ่ะ
เก็บยังจ้า
เมื่อไหร่เฮ็ดกี้ใจ
แล้วมาจากน้ำเนี่ย ทำไมจะถึงเย็น ล้างนี่ก่อน
เอาออกมาสิเอาออกมา
จ้าเดี๋ยวเบเบ้สิไปเบิ่งข้าเจ้างมบักขายจากไหนเนาะจ้าสำหรับมือนี้พ่อไปก่อนเนาะ เบเบ้สวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนี่ยด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้กับเบเบ้จ้า บ๊ายบายบ๊ายบายโฟกัส
เอาแก้วมา
เฮ้ย
อืม